สวัสดีครับวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในช่อง เจ เจ Channel นะครับมื้อนี้นะครับเนาะเป็นวันหยุดนะครับจากการทำงานนะครับ วันนี้เราก็มาบ้านสวนพ่อแม่พี่น้องอันอาจจะไม่ได้เห็นบ้านสวนของเจนะครับ นี่นะครับ <coughs> อาจจะแดดนิดนึงนะครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นบ้านสวนที่เฮ็ดเองนะครับ มันเป็นคอกวัวนะครับคอกวัวของเรานะครับนี่ทำความสะอาดเรียบร้อยแบ่งมันไปอั่นเอาแนวพ่นมาพ่นคอกว่าซั่นอันนี้นะครับนี่นะครับ บรรยากาศบ้านสวนเธอสิเฮ็ดหยังแบงสิเฮ็ดหยังนี่นะครับมาพ่นยานี่อันนี้ในหอยแบงนะครับ อันนี้ข้อหัวขอกระทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก็สิพ่นยาจักจักมือพ่นเทียนี่กระเทย
อันนี้คนน้องดูสิ
ฮะ
พ่นยาฆ่าแมลงคือ
จักนั่นแหละจักมือพ่นเทียนึง
แต่มือละเทื่อนั่นล่ะ
คุณที่มีไปเขาไม่ยุ่ง
ก็จะเป็นนางจีน
อันนี้มันเป็นยาอะไรนี่
ยาฆ่าแมลง
อันนี้เรากำจัดแมลงนี่
จะพ่นมือเลยโอ้ชิวชิว
ใส่จากฝา
สิบลิตร
สองฝาต่อน้ำสิบลิตรนะครับ ใช้ฉีดพ่นเนาะ ฉีดพ่นในอันของว่าของเฮานะครับ ช่วงนี้โรค lumpy skin กำลังระบาดนะครับ แต่ของเฮาก็บ่ได้เป็น เพราะว่าเฮาดูแลรักษาตั้งแต่เบื้องต้นนะ ดูแลรักษาตั้งแต่เบื้องต้น <laughs> อยู่บ้านสวนก็มีทั้งแมวทั้งหมานะครับนะแตกยั่วๆอยู่ แตกยั่วๆอันนี้ครับบ้านสวนนี่เฮ็ดเองเลยนะครับ เฮ็ดอันขึ้นเดือนที่แล้ว ขึ้นว่างเดือนที่แล้วนะครับ เฮ็ดประมาณเดือนหนึ่งก็แล้วนะครับ สร้างกันเอง <laughs> ก็สิไปฉีด
ยกไปนะ ยกไปนะเอ้า มาปวดยังอยู่
ก็ตั้งไหนอ๋อ อ๋อ
อ๋อลงมา ทางนี้
นี่ครับ อะไรครับ นี่นะครับสำหรับอัน ใครที่เลี้ยงงัวนะครับก็หมั่นดูแลคอกเจ้าของ บางคนก็ เลี้ยงก็เลี้ยงงัวซื่อๆเนาะครับคอกก็บ่สะอาดบ่สะอ้านบ่เก็บบ่เมี้ยนนะครับ โรคมันก็มานำจั่งซั้นล่ะครับหลักหลัก แมลงก็อีกส่วนหนึ่ง แต่ ถ้าคอกเราสกปรกเนาะ จั่งใดมันก็ต้องมีโรคมีหยังมาแทรกแซงอยู่แล้ว สำหรับคนคอกงัวน้อยก็ มันบ่มีปัญหานะครับสำหรับคนงัวหลาย ก็ต้อง หมั่นทำความสะอาด ถ้าเป็นโรคมาเราก็เสีย หาย งัวก็กินบ่ได้นะครับเป็น โรคเป็นหยังมาแล้วนะครับก็มีตั้งแต่เอาถิ้มอย่างเดียว ก็ขาดทุนเนาะ จั่งซั้นล่ะพี่น้องเราก็ต้องหมั่นดูหมั่นเลี้ยง เนาะ เห็นมันนี่ก็ฉีดพ่น ยาตัวนี้นะครับมันก็บ่ได้บ่เป็นอันตรายต่องัวนะครับ เราก็เอางัวออกไปผูกไว้ข้างนอกก่อนแล้วเราก็มาทำความสะอาดคอกแล้วก็มาฉีดพ่นไว้นะครับเนาะ แมวแมวแมว แมวแมวแมว แมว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  แมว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  อันนี้แมว นี่ มาแล้ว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  น้องแมวก็มาเล่นน้ำนะครับ <laughs> ลูกสาว นี่คอกงัวของเฮา ก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง สำหรับใครนะครับที่เข้ามาดูแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์หรือกดกระดิ่ง ให้เจเจด้วยนะครับ บ๊ายบาย